นี่ มาไส้ต่อไปเลยมันบด อืมเนี่ย อ้าว จะใส่ไงล่ะเนี่ย
ใส่เยอะเลยลูกใส่เยอะเลย
เนี่ยเดี๋ยวก็พอแล้วไม่ค่อย
มันแบบทำให้อิ่มเลย
ไม่ค่อยชอบกินมัน นี่แล้วเราก็เทนมข้นลงไป อันนี้เป็นสูตรคิดเองนะ
เพิ่งคิดออกเมื่อกี้ใช่ไหมลูก
ใช่
เพราะน้ำมันมีแต่รสเปรี้ยวครับคนไทยไม่นิยมกินเปรี้ยวขนาดอินเดียนะครับ
นี่เรามาลองกินกันเลย มันบดกับอันนี้ นมข้นหวาน <laughs> ไม่กล้ากิน อ้า อ้าว อืมอร่อยอร่อยมากเลย เดี๋ยวเราจะลิงก์ไว้ให้ซื้อนะนี่ ปานิปุริ เป็นอาหารของอินเดีย บ๊ายบาย ไปแล้ว